สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แม่พี่พี่ๆวันนี้นะคะ
ค่ะ จ้า
ติดตามดูได้ค่ะ เรายังมีแจก คิว อาร์ Code ไว้สแกนค่ะ
มายังมายัง
แต่ว่าจะขึ้นมาตอนไหนนะคะเชอรี่นะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมเนี่ยติดตามดูนะคะ
มายัง เออ ค่ะ
เราไม่บอกหรอกว่ามันขึ้นมาตอนไหนอยากให้ถูกตลอดเลย
อืม ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็ยังมี คิวอาร์
อืม
Code สแกนรับสิทธิ์ลุ้นทองทุกวันนั่นเองนะคะทุกช่วงข่าวของเราเลยค่ะเอาไปกันก่อนดีกว่าคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้เอาใจนักเสี่ยงโชคกันหน่อยค่ะจะพาไปส่องตัวเลขมงคล
ถูกต้อง ค่ะ อื ม ค่ะ
จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สี่ภาคไม่ได้ไปขึ้นเหนือล่องใต้นะ
อืม ค่ะ
มาที่เดียวงานไทยรัฐแฟร์ค่ะเพื่อนๆจ๋า
ต้อง
เหล่าศิลปินคนบันเทิงเขาพาไปมูเตลูกันแบบถึงที่
ค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกค่ะเจ้าแม่นักเสี่ยงโชคของเรานะคะแม่ฮายอภาพรค่ะนู่น
โอ้โฮ
เขียวแบบเอาใจอืม
เขียวอ่องต่องมาเลย
ไปไหว้ขอพรเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามค่ะแล้วก็แน่นอนไม่ให้เสียชื่อตำแหน่งเจ้าแม่ให้โชค
ค่ะ
ไหนำโชคทองคำอยู่ตรงหน้าแล้ว
ปรากฏแล้ว
รออะไรล่ะคะล้วงลูกปิงปองขอโชคจากท่านไปเลยค่ะ
มา นี่
เลขที่แม่ล้วงได้ก็คือ
มีหมอไก่ด้วยด้านหลังอ่ะ อืม
เลขอะไรพี่แจ็คช่วยดูหน่อย
สองศูนย์จ้า
อื ม
ปฏิโท
ใช่ค่ะ
ซึ่งหมอไก่ confirm บอกว่า อุ้ยมันตรงกับที่แบบว่าทำนายไว้เลยนะ
นี่ไง นี่ไงเออค่ะเอาไปต่อกันที่อีสานกันบ้างค่ะกับเหล่านักร้องลูกทุ่งพระเอกนางเอกหมอลำแห่งระเบียบวาทศิลป์เข้าไปไหว้ขอพร
นี่หมอไก่ก็ไปด้วยอ่ะคุณผู้ชม ป๊อ ดมาครบเลย
ตรงโซนมุมองค์พญานาคพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะจากคำชะโนดจังหวัดอุดรธานีนี่องค์จริงนะอัญเชิญมาทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าในฐานะที่ตัวเองเป็นลูกหลานคนอีสานอุ้ย
อ๋อ มา อืม ค่ะ
รู้สึกเป็นบุญอย่างมากที่ได้มาขอพรท่านองค์จริงๆแต่มาไหว้อยู่ที่กรุงเทพ
อืมเชิญมาเลยไทยรัฐแฟร์
ง่ายมาก ถูกต้องค่ะแล้วก็ล้วงเลขลูกปิงปองขอพรจากพ่อปู่แม่ย่ามาฝากกันด้วยนะคะบอกเลยว่าคณะเนี้ยเขาหวังให้แฟนเพลงหมอลำถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะเขามากันห้กคน
โอ หกเลข
ล้วงกันไปหกเลขเลยพี่แจ๊คดูดีๆคุณผู้ชมดูดีๆนี่
อ่า ห้าสาม เต้าหยองเป็นเลขอย่างนอ
ห้าสามเก้าแปดสี่ศูนย์
เก้าแปดสี่ศูนย์
ห้าสามเก้าแปดสี่ศูนย์เออ
เต้าหยองเออเลขเก้าเออ
ไม่ธรรมดาค่ะ
ห้า
จากคณะหมอลำไปต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งหนุ่มกันบ้างนะคะน้องเพชรคทาวุฒิ
เก้าแปด ค่ะ โอ้โห
เมื่อวานเนี้ยก่อนขึ้นโชว์นะน้องไปไหว้ขอพรตาไข่หรือว่าไอ้ไข่วัดเจดีย์เนี่ยนะ
อ๋อ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชองค์นี้ก็องค์จริงเหมือนกันอัญเชิญมาค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมกับขอโชคท่านด้วยการล้วงลูกปิงปองค่ะเลขที่ได้ก็คือ
ค่ะ มา
เจ็ด
อ่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์นะคะ ปิดท้ายกันที่พี่ธงธงค่ะ ไปเปิดบูธใช่ไหมคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็เลยพามาขอพรตรงมุมภาคเหนือ องค์พระพิฆเนศนะคะ ปางนี้เขาบอกว่าปางปังมากนะคะ ปางเมรัมพระคณะปฏิ
นี่ใครไปแล้วต้องไปขอพรให้ถึงที่นะคะจากพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะซึ่งพี่ธงธงเมื่อวานนี้แกมาขายของด้วยแต่ว่าเมื่อวานนี้นะอุ้ยมายืนขายลูกชิ้นนึ่งไปไหว้ขอพรท่านบอกว่าให้ขายดิบขายดีค่ะ
เออ มา ล้วงมาเลย
พร้อมกับล้วงลูกปิงปองจากไหทองคำนำโชคนะคะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าอุ้ยขนลุกมากเพราะอะไรรู้ไหม
โอ้
พี่ธงธงบอกเอาไว้เลขแรกเนี่ยแกล้วงมาได้เลขเก้า
ค่ะ
เลขต่อไปแกนึกในใจแกแล้วแกพูดออกมาว่าอยากได้เลขห้าอยากได้เลขห้าขอให้ได้เลขห้า
เออ แล้วปรากฏว่า
ล้วงปั๊บนี่เลขห้าขึ้นมาปุ๊บโอ้โห
ฮะเก้าห้า
กรี๊ดกันวงแตกเลยทีเดียวเชียวคุณผู้ชมขาทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยกรี๊ดกันหมดเลยเอาเป็นว่าได้เก้าห้านะใครที่อยากไปแวะเวียนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทั้งสี่ภาคไปได้เลยคุณผู้ชมขาที่เดียวครบจบที่งานไทยรัฐแฟร์นั่นเองนะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
เออ ค่ะ อืม ใช่ อืม ใช่ เดี๋ยวเราสองคนเสร็จรายการก็ไปสมทบกับเรือนขวัญที่นู่นแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชม